จะหาคนที่จะออกมา วงนะคะ วงรูปหัวใจ เอามือจับหูก่อน เอามือจับหู ครูนับหนึ่งถึงสามค่อยยกมือนะคะ คนที่ยกคนแรก
คุยับประเดี๋ยวที่โกง
ได้ ได้ออกจับหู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 ข้างล่างจับหูข้างล่าง จับที่ติ่งหูข้างล่างค่ะ จับติ่งหู นักเรียนจ๋า หนึ่ง สอง เดียวแล้วไม่สามทียังไม่สามสอง สองครึ่ง สองครึ่งอยู่อีกสามอ้าวจิรายุออกมา อ่าสองคูณสี่ต้องวงกลมกี่กลุ่มคะ
สี่
ต้องวงกลมกี่กลุ่มกลุ่มละกี่ดวงไม่ต้องพูด อ่าคนอื่นไม่ต้องพูดนะคะครูไม่อยากได้คำตอบอยากให้จิรายุทำเอง
ว้าวถูก เก่งมาก
โอ้ ถูกไหมคะ ถูกไหมเอ่ย สองคูณสี่แสดงว่ามีกี่กลุ่ม กี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีกี่ดวง โอ้สุดยอดมากได้เท่าไหร่คะเอาเขียนคำตอบ โอเค เออ เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะเอาอีกอ่ะเตรียมความพร้อมนะคะเดี๋ยวครูเขียนโจทย์ก่อนอ่านี่กองเชียร์นะคะกองเชียร์มาเชียร์น้องๆอ่ะพร้อมแล้วยัง เอามือจับที่ติ่งหูติ่งหูด้านล่างด้านล่างใครจับที่ตรงหูข้างบน
ชนะเลย
ครูเห็นอยู่นะคะว่าตอนนี้ใครจับที่หูตรงนี้อยู่บ้าง อ่าต้องจับติ่งหูข้างล่างข้างล่าง ติ่งหูข้างล่างอย่างเดียวนะ ครูนับหนึ่งถึงสาม พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สองครึ่งสองครึ่งสองครึ่ง สองครึ่งแล้วนะสามอ้าวฟาเดลสรันพัฒน์นะคะอ้าวสรันพัฒน์ ห้าคูณสองอะไรคะ
ไม่ต้อง
เอาเร็ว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  ทำยังไง
ได้มาปุ๋ยต้ม
ห้าคูณสองอ่าติดค่ะติดติดติด ค่ะ ห้าคูณสอง อ่านี่กองเชียร์นะคะ
ฮัลโหล
โอ้ห้าคูณสอง คิดว่าที่เพื่อนทำถูกไหม โอเคเอาได้เท่าไหร่เขียนคำตอบด้วย โอ้ ห้าคูณสองแสดงว่ามันมีทั้งหมดกี่กลุ่มคะ ดังๆ แต่ละกลุ่มมีกี่อัน อ่านี่คือที่มานะคะของคำว่า ของการคูณโอเคไหม มือสั่นหมดเลยเหรอคะเอาอีกสักข้อไหมเอ่ย โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาง่ายไหมคะง่ายไหมคะ เอาพร้อมแล้วยัง เอาเดี๋ยวอยู่มุมนี้บ้าง โอ้ หนึ่งสองสาม <laughs> เอามือลงก่อน
ที่คุณเอาให้คุณ
คนที่ออกแล้วไม่ออกเลยนะให้เพื่อนบ้างนะลูกนะโอเคหนึ่งสองสาม ชนทิชาเอาเชิญ เอาเร็วเจ็ดคูณหนึ่ง โอ้คิดว่าที่เพื่อนทำถูกไหม
น่ารักเลย
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเจ็ดคูณหนึ่งแสดงว่ามันมีทั้งหมดกี่กลุ่ม กี่กลุ่มเอาดังๆสิลูก แต่ละกลุ่มมีกี่ลูก หนึ่งลูกเพื่อนทำถูกไหม ถูกต้องโอเคเอาพอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำอีกนะคะถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวครูให้เล่นไม่ต้องกลัวอ่ะ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ